กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับ Editinglife Tutorial เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้เราจะอยู่กับการแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำตัวโปรแกรมในการใช้เปิดอ่านไฟล์ PDF นะครับ ในกรณีที่เราดาวน์โหลดครับแอปพลิเคชันของ Adobe แล้วมันขึ้นฟ้องปวกให้ดาวน์โหลดให้แคกให้เสียเงินครับ หมดปัญหาพวกนั้นไปทันทีนะครับ วันนี้เรามากับตัวโปรแกรม Wondershare นะครับ PDF Element Professional นะครับ สามารถทำการเปิดไฟล์ PDF แปลงไฟล์ PDF เป็น Word PowerPoint Excel รูปภาพนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ สามารถแก้ไขไฟล์ PDF ได้เช่นเดียวกับ Word ครับ โฆษณามาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะเห็นว่าหน้าตาตัวโปรแกรมจะเป็นยังไง มาติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ กับตัวโปรแกรม Wondershare นะครับ PDF ไม่ใช่โปรแกรม Filmora นะครับ Filmora นั้นคือโปรแกรมตัดต่อนะครับสำหรับตัวนี้คือ PDF Element Professional นั่นเองนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็เข้าสู่หน้าต่างหลักของตัวโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับ Quick Tool นะครับ Quick Tool คือเครื่องมือต่างๆ ที่ไว้สำหรับการทำงานเร็วๆนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างก็นี่เลยครับ อันดับแรกครับ Edit ครับ ปกติแล้วเนี่ยไฟล์ PDF เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ไว้อ่านอย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะทำการแก้ไขได้แล้วเนี่ยยังพิมพ์ข้อความได้เช่นเดียวกับ Word เลยนะครับโอ้ว้าวเลยทีเดียวนะครับมาโฆษณาไปเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะครับ เราแนะนำก่อนนะครับ มาอย่างแรกคือ Edit ครับ อย่างที่ 2 คือการแปลงไฟล์นะครับ อย่างที่ 3 คือการทำ QR code นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้นะครับมาอันที่ 4 นะครับเป็น Comment นะครับ ส่วนตรงข้างล่างตรงนี้ครับที่เขียนว่า Recent File เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานล่าสุดของตัวโปรแกรมนั่นเองครับ เราสามารถปรับได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือลบทิ้งนะครับ เคลียร์นะครับ กู้กลับมาก็กดตัวนี้นะครับ ต่อมาครับ Standard File ก็คือนะครับ ก็คือไฟล์ปกตินั่นแหละครับ เราสามารถกด Start ได้เลยนะครับ Recent Folder ครับ จะไปที่ไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะไปดึงภาพมาจาก Cloud ก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น Document Cloud ก็คือการดึงไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์นะครับบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามาสู่ใช้งานในพวก PC ของเรานั่นเองนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการกด PDF นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นการ create PDF นะครับ เราสามารถ create ได้นะครับนี่เปิดจากไฟล์สแกนนะครับสร้างไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ PDF template นะครับ ตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวเราจะเปิดมาสักอันเลยดีกว่านะครับ เราก็มาที่ตัวนี้ครับ วิธีการเปิดไฟล์ PDF นะครับ เข้ามาในตัวโปรแกรมก็คือกดตัว Open PDF นะครับ ตัวนี้กดไป 1 ดอก กดไปเรียบร้อยแล้วก็ไปตามหาไฟล์ PDF ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบไฟล์จองตั๋วรถไฟแล้วกันนะครับ กดเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ สามารถเปิดได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ในหน้าของ Home เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำการแก้ไขนะครับ เพิ่มเติมครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องมากดตัวนี้ครับคำว่า edit all นะครับ edit all ไปปุ๊บเนี่ย text image link ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องมือนะครับ ตัว ลูกเครื่องมือต่างๆนะครับ ลูกศร นะครับ ลายนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ วงกลม นะครับ เป็นสำหรับพวกทำรูปภาพอะไรอย่างนี้นะครับ วงกลม นะครับ ก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะก้อนเมฆนะครับ แล้วนี้คือห้าเหลี่ยมนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะลากไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับนี่ลากไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะมีเครื่องมือครับต่างๆอีก3อันก็เป็นเครื่องมือเครื่องหมายบวกนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็คำพูดนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของการใส่สีนะครับนี่ นะครับ ทำไฮไลท์นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับ ไฮไลท์สีนะครับ เราสามารถทำไฮไลท์สีได้นะครับ แบบนี้นะครับโดยการกดตรงนี้ ก็จะมีให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับ นี่ จะเลือกสียังไงก็ได้นะครับ เป็นแบบไหนก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการบวกกับลบขยายนะครับ เพิ่มข้อความครับ เราสามารถเพิ่มข้อความได้จากตรงนี้เลยครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนฟอนต์ดู นะว่าฟอนต์ของ Google จะโอเคไหมนะครับ ก็สรุปว่าฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยบางทีอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสระลอยสระจมตรงนี้ยังไม่ค่อยจะรองรับสักเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ยังรองรับครับ ถ้าเป็นฟอนต์อื่นเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นฟอนต์ที่มาจากทางด้าน Google พวกคณิตพวกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างคณิตเนี่ยสระลอยก็คือนะครับสระกับวรรณยุกต์มันทับกันแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครพิมพ์แบบนี้เนี่ยควรจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์อื่นแทนครับ ที่ไม่ใช่ฟอนต์จาก Google นะครับ เป็นฟอนต์ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เป็นฟอนต์มอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยมันก็ได้ละเรียบร้อยละเนี่ยนะครับสระลอยสระจมก็มาละนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ก็คือ QR สแกนนะครับ เราสามารถทำสแกนได้นะครับ crop แล้วก็สามารถ crop ได้นะครับ เราจะ crop แบบไหนนะครับ crop แค่นี้ crop ช่วงบางช่วงอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ crop ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการแปลนะครับ เราสามารถแปลได้นะครับ สมมติว่าจะแปล cap นะครับ เราสามารถแคปภาพได้นะครับ แคปภาพได้เลย template ครับ ก็สามารถใช้งาน template ได้นะครับ กดตรง template ครับเขาก็จะมี template แบบนี้มาให้เราได้เลยครับ ใช้งานพร้อม ใช้ได้เลยครับเนี่ยโอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในโอกาสต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ template เนี่ยครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นช่องค้นหาครับ แล้วก็วิกิพีเดียนะครับ มาถึงตรง edit ครับ ตรง edit เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้เลยครับ ปกติแล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ยจะแก้ไขไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็แก้ไขเป็นชื่ออย่างอื่นได้เลยนะครับ เนี่ย แก้ได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ add text ก็ทำไปแล้วครับ add รูปภาพเราก็สามารถ add ได้นะครับ ไฟล์นะครับ ก็เป็นไฟล์รูปภาพทั่วไปนะครับ สมมติว่าผมจะไป add ไฟล์รูปภาพมาเป็นโลโก้ของตัวเองนะครับนี่โลโก้ช่องนะครับ เป็นโลโก้นี้ครับ ผมก็ add เข้ามาปุ๊บ วางทับเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ จะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง center นะครับ หรือจะอยู่ข้างบนข้างล่างก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ รูปภาพนะครับ add link ครับ เราก็สามารถ add link ได้นะครับ สมมติว่าเราจะต้องไปเชื่อมกับลิงก์จาก ต้องการที่จะให้เข้าไปอยู่ในเว็บไซต์อย่างเงี้ย ตัวอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกด add link ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไป copy URL มาวางไว้ได้เลยนะครับ เขาก็จะลิงก์ให้นะครับ อันนี้ถ้าก็ทำตัวอักษรลายน้ำครับ watermark นะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นหัวข้อนะครับ แล้วก็หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 ครับ เราสามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ กระดาษนะครับ call out ก็มีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ แหลมเลย นะครับ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม ที่บอกไปตอนแรกครับ นี่ก็เป็นข้อความนะครับ อันนี้ยังมีการเขียนเป็นปากกาได้ด้วยครับ ต่อมาครับเป็นการแปลงไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ create PDF ก็คือ มาจากเครื่องสแกนก็ได้ครับ มาจากไฟล์อื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาจาก HTML ก็ได้ครับ สมมติว่าเราจะ create ตัวไฟล์พวกนี้นะครับ เป็นไฟล์ HTML นะครับ เราก็กดไปปุ๊บ แล้วก็ กดเว็บไซต์นะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นตัวนี้แหละ แปลงไฟล์ดูดไฟล์มาให้นะครับ To Word เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ภาษาอาจจะเป็นภาษาต่างดาว ตัวฟอนต์อาจจะไม่ดูไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแปลงไฟล์ Word เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ Excel นะครับ ก็สามารถทำได้ PowerPoint ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็การ Export เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้อความครับ อย่างอื่นก็สามารถทำได้ครับ ebook นะครับ HDMI ก็ทำได้นะครับ นี่ นะครับ อย่างนี้ก็คือ Blade Convert นั่นก็คือการแปลงไฟล์นะครับ คืออันเนี้ยจะแปลงไฟล์หลากหลายอัน สมมติว่าเราเนี่ยทำงานทั้งหมดมีอยู่ 5 หน้านะครับ เราต้องการที่จะออกไปทั้งหมด 5 หน้านะครับ ปกติแล้วเราต้องทำทีละ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ แต่ถ้าเรากดตัวเนี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นว่า 1 2 3 4 5 ไปพร้อมกันหมดเลยนะครับ กดทีเดียวจบ แล้วก็กด convert ทีเดียวปั๊บ มันก็ไปทั้ง 5 หน้านะครับ หมดเลยนะครับ มันก็จะสะดวกเวลาที่เราทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะครับ อันนี้แหละนะครับ ตัวนี้ วิวนะครับก็มีการหมุนนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาอัตราส่วนต่อภาพนะครับ ขยาย full screen แบบไหนได้หมดนะครับ Read Mode นะครับ ก็คือแบบอ่านหนังสือนะครับ แนวอ่านหนังสือ นะครับ Background จะใส่ไหมนะครับ Day นะครับ หรือเป็นแบบถนอมสายตานะครับ หรือเป็นกลางคืนนะครับ ไม่ทำก็แบบนี้นะครับ มี เส้นด้วยนะครับ เวลาเราต้องการที่จะทำพวกเขาเรียกว่าอะไร ไอ้บาร์โค้ดแบบเนี้ยนะครับ หรือว่าบางโลโก้เงี้ยนะครับ บางทีเราวางไม่ถูกกะไม่แม่นนะครับ เราก็สามารถใช้ grid ได้นะครับ ไม้บรรทัดครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ไกด์ก็คือเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ title นะครับ ต่อไปครับเป็นเพจนะครับ ก็คือหน้านะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ replace ก็คือทำซ้ำนะครับ Tool ก็คือเครื่องมือต่างๆครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ ก็มีแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ฟอร์มนะครับ ฟอร์มก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่ แล้วนี่ก็คือ Protect นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นะ หลักๆแล้วก็ดูใช้งานง่ายครับ ลงตัวดีครับ ถ้าใครต้องการที่จะใช้งานนะครับ สามารถแก้ไขไฟล์ PDF ได้ครับ แล้วก็สามารถแปลงไฟล์ได้หลากหลายนะครับ สามารถทำตัวต่างๆเนี่ยรูปแบบการทำงานเนี่ยทำเหมือน Word ทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปเปิด Word ครับ เปิดตัวโปรแกรมนะครับ Wondershare PDFelement Professional ตัวเดียวเนี่ยก็ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ